เดี๋ยวหน้าตาเติมตาหน่อยอะ กระดาษใกล้ๆนี่แหละ อืม
นี่หัวจระเข้ทำหัวจระเข้ได้แล้ว
อืม
นี่จระเข้
อืม
จระเข้เยอะอันนี้อยู่ นี่จระเข้กำลัง
อ้าว คราวนี้ก็นี่ฉีกเลยทีนี้ฉีกเป็นเรื่องเป็นราวนะฉีกเป็นงานนะไม่ได้ฉีกเล่นนะ อันเนี้ย อืม วัสดุอุปกรณ์มีกระดาษกับกาว นะ กระดาษกับกาววันนี้ ทุกอย่างก็คือกระดาษที่นักเรียนเอามานั่นแหละมาสร้างเป็นชิ้นงานให้ได้ อืม อ่า ปากกลมกลืนเกินเปลี่ยนสีใหม่ เปลี่ยนสีใหม่
เนี่ยตัวช้าง ตัวช้างว่า
อืม อ้าว ทากาวติด เพราะในกระดาษเนี้ยมีสีให้เลือกอยู่แล้วใช่ไหม ในกระดาษสีที่เอามาเนี่ยมันมีสีหลายสีแล้วแต่เลือกหยิบมาตรงไหน ใช้แทนกระดาษสีได้เลย อ่าดูเสื้อสิ ใส่เสื้ออีกสักสองตัว อ้าว
เราทีนี้เราจะเก็บไว้ทำที่บ้านก่อนนะ เก็บไว้สิ
อืม ฉีก หน้านี้บ้าง กางเกง สักตัว อ่า อันนี้มันมืดไปเปล่า ด้านนี้ดีกว่านะ อ่า จะเอาสีสันของกระดาษนี่แหละมาเป็นลายของเสื้อผ้าเลย ครับ ทากาวติดเลยดีกว่า ทากาวด้านหลังติดเลย บอกแล้วไม่ต้องมากกาว กาวลักษณะนี้แบบนี้คือกาวลาเท็กซ์ เอาไว้ติดกระดาษ เอาไว้ติดกระดาษนี่ กาว ใช้กาวซะส่วนใหญ่ วันนี้คงไม่มีใครใช้ดินสอนะเพราะสั่งให้เอาไม้ไอติมมาด้วย อืม อืม อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนทำงานไป พังๆนะคะต่างคนต่างคิดออกแบบงานของตัวเองออกมา ฉีกกระดาษ มาติด ฉีกแล้วก็ตกแต่ง ดูมีเวลาก็ตกแต่ง อ่าดู ลืม ติดไปแล้วเรียบร้อย ติดไปแล้วเรียบร้อย อืมติดด้านหลังดีกว่า กาวติด อ่าติด อยากให้ ฉีก อ่า ใจดี อ้าว ฉีกให้เสร็จนะเวลาเรามีจำกัด อ่า อ่า อ้าวติดหน้า ติดหน้าติดหน้าติดตา นี่ อืมนักเรียนดู เอาสีอะไรดี เลือกสีอะไรดี อ้าวผม ครับ
ใครที่ชอบเกียจคร้านงานบ้านนี้ไม่เคยช่วยทำหาฟังอยู่เป็นประจำ พาฉันลงก็ดูทีวี
อ่า นี่นี่
พ่อแม่ฉันเรียกไปใช้บ่นไม่สบายไม่สบายทุกที คุณครูบอกคนอย่างนี้ไม่ควรที่เราจะเอาเยี่ยงอย่าง จริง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 
อ่าติดติดกระดาษนิตยสาร
จริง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 
เอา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 ปานี่สวยงามด้วย ทำให้เสร็จทำให้เสร็จลูก
จริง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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะทำเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวให้เสร็จก่อน อะ ทำให้เสร็จก่อนเร็วเร็วแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปากก่อนปากก่อนปากก่อน เดี๋ยวเอาปากก่อนเดี๋ยวครูจะเอาปากก่อน เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่เสร็จดีเลย เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ
แหมเบื่อจริงๆที่พวกเราอยู่ๆไปวันๆไม่มีใครบอกว่าต้องกระโดดไปทางไหน
เออ ความคิดสร้างสรรค์ออกไปก่อนออกไปก่อนค่ะ
ทำดีไม่ดีเราก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
อ่า
ช่วยส่งให้ใครได้มาเป็นนายให้เราหน่อยสินะเทพเจ้านะ ให้คำแนะนำในทุกๆเรื่องที่ถูกและผิด ออกกฎบังคับและคอยติดตามอย่างใกล้ชิด
อืม
มีกฎทำผิดก็ต้องลงโทษตัวที่ทำผิด
อืม
มีกฎทำดีก็ให้รางวัลกับเขาสินะเทพเจ้านะ
อืม
นะ
อ้าว งงหมดแล้ว ไหนมั่งอ่ะ แขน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 
เอ๊ะนายท่านนี้มันไม่ไปไหนมันอยู่นิ่งๆนายเฉยเกินไปพวกเราว่าไม่ดูไม่ไหวติง ที่เราอยากได้ก็คืออำนาจที่นายมีจริง โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่เราไม่อยากได้ท่านมาแบบนี้นะเทพเจ้านะนะ
ขาดีกว่ามั้ง พอเปล่าเวลา ดูเวลาสิ ชุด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 
ไม่ไหวไม่ไหวเอานกกระสากลับไปเร็วเถิด ขอจงได้เปิดโอกาสให้เราเป็นอีกสักครั้ง เราขอในใหม่ครั้งนี้จะรักจริงจริงจังๆไม่เลือกให้ยุ่งไม่ยากให้ท่านลำบากอย่างที่ผ่านมา
เสร็จยังเอ่ยคนอื่นๆนะ
นะ
อ่า
ไม่อยู่กันสบายก็ทนต่อไปก็แล้วกัน
โอ้ได้อย่างวะ อ่ะทากาวก่อนทากาวก่อนเวลามีน้อย อ่ะฉีกตามาฉีกตามา ฉีกตามาเร็ว ฉีกตามาก่อนฉีกตามาให้ครูหนึ่งสองตาฉีกตามาสองตา ฉีกตามาสองตา
ไปมาไปมา ไปมาไปมา
เออเออ สีดำฉีกตาสีดำมาสองตา
ไปมาไปมาเด็กไทยปีสองพัน ไปมาไปมา ไปมาไปมาถ้าหนูเป็นเด็กไทยรุ่นใหม่ขออยู่ห่างไกลกับยาเสพติดไม่คิดไม่เสพไม่ลองให้มัวให้หมองต้องเสียน้ำตาคุณพ่อคุณแม่ก็ขอหนูขอสัญญาจะเป็นเด็กด
ได้ไหมนักเรียนเอาเวลามีน้อยเดี๋ยวีเอา เอาให้เสร็จ ไปนั่งได้ไหม อ่าสองตาสองตาสอง สองอัน อีกอันหนึ่งอีกหนึ่งอัน
การเรียนก็ไม่เคยเกียจคร้านทำบุญทำทานแบ่งปันน้ำใจเคารพนับไหว้ผู้ใหญ่วัฒนธรรมไทยไม่เคยลืมเลือนคำสอนที่ครูย้ำเตือนหนูและเพื่อนๆจะจดจำใส่ใจ
อ่ามา อาฉีกมา อ่า อ่า ผม อ่า เร็วเร็วเร็วไปนั่งที่ได้ยัง
สัญญาอะไรช่วยกันนานในบ้านไม่บอก
มัน
ฉันประหยัดอดทนพวกเราทุกคนจะเป็นคนดี สัญญากับแม่อีกทีถ้าหนูทำไม่ดีแม่ตีหนูได้เลย
ตามอ่ะอ่า แปะกาว เออ ปาก ปากล่ะ ปากก่อน อ่ะไปนั่งที่เร็ว นี่คืองานปะติดกระดาษที่เกิดจากกระดาษนิตยสาร อ่ะมีใครเสร็จแล้วขอดู เดี๋ยวดูก่อนอาจจะไม่ได้ทุกคน วางก่อนนะคะแล้วไปนั่งที่ เดี๋ยวครูจะดูเองว่าผลงานของเธอ นะแต่ละคนนั้น เป็นยังไง อืม ถ้านักเรียน เอามาจากนั้นเลยก็ต้องมี มี ศิลปะในการเอามาด้วยนะคะไม่ใช่ อ่าส่งแล้วไปนั่งที่ อ่ะ อ่ะ นี่คือ งานที่มาจากการ ฉีกกระดาษนั่นเองอ่ะนักเรียนดูของเพื่อน เนื่องจากเวลาเรามีจำกัดนักเรียน อ่ะ เดี๋ยวเราดูผลงานของเพื่อนนี้มีใครที่พอใช้ได้มั่ง คนอื่นๆมีไหม โอ้ย ยังเลย นักเรียนไม่ใช่เอามาปะปะนะไม่ได้ปะข่าวไม่ได้ปะภาพข่าวนะนักเรียนนะ นักเรียนฉีกให้เป็นรูปร่าง นี่อันนี้จะอัดปะ นี่รูปอะไรเอ่ย ดอกไม้ เออเอาเลือกสีสันอันนี้ไม่ได้ตัดภาพข่าวเอาไปก่อน อ่าตัดฉีกอ่าเป็นรูปบ้าน ฉีกรูปบ้านแล้วอันนี้ ถ้าภาพคนนักเรียนต้องฉีกให้เป็นแขนขาเป็นหน้าแต่เอาหน้าคนนั้นมาก็ได้แต่ว่าต้องไปนั่งที่ค่ะ เดี๋ยว นะฉีกลักษณะเนี้ยคือการนำภาพ อ่ะคือการนำกระดาษนิตยสารเนี่ยมาฉีกเป็นรูปร่างต่างๆโดยการปะติดนะด้วยกาวลงไปปะติดลงบนกระดาษ วันนี้นะนำสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเรามาสร้างภาพปะติดคราวหน้าเราพบกันอีกครั้งหนึ่งเราก็จะใช้ กรรไกร วันนี้เรียนรู้เรื่องการฉีกกระดาษคราวหน้าจะให้ได้ใช้กรรไกรในการปะติดกระดาษไปดูสิ่งที่ต้องเตรียมเลยกระดาษร้อยปอนด์เอาขนาด เอ สี่ น่าง่ายดีสองแผ่นคนละสองแผ่น กาวกรรไกร เอาสีมาด้วยสำหรับตกแต่งผลงานจะใช้สีไม้สีชอล์กสีเทียนหรือสีที่มีอยู่ก็ได้สีอะไรก็ได้ไม่จำกัดไม่ ไม่จำกัดนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ